Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.
โอ้ยเย็ดแม่กูเลยไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมแรกของโรงเรียน ทั้งห้องเรียนใหม่รวมถึงเพื่อนๆใหม่ๆด้วย จะหาเพื่อนได้ไหมนะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
สวัสดีนะ
ใกล้ไปไหม
นายชื่ออะไรหรอ
เดี๋ยวก่อนนะช่วยถอยห่างไปอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอโทษขอโทษใกล้เกินไปสินะ
นายชื่ออะไรเหรอ
นี่ก็ไกลไป
เอ๊ะ
บอกว่าไกลไป
อะไรนะ
ไกลไป
ชื่อกันไกลเหรอ
ไม่ได้ชื่อกันไกลเฟ้ย
ยินดีรู้จักนะกันไกล
ไม่ได้ชื่อกัน
กันไกลมาจากมอต้นที่ไหนเหรอ
บอกว่าไกลไม่ได้ชื่อกันไกล
ว่าไงนะ
ไกล
โรงเรียนมัธยมกันไกลเหรอ
ไม่ได้ชื่อโรงเรียน
ได้ยินว่ามึงเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรเหรอพ่อกูเป็นแขกแล้วแม่มึงไงแม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่อ่ะมึงช่วยได้คนเดียวอ่ะมึงจะช่วยใครช่วยแม่ดิชัดเลยทำไมวะพ่อมึงตาย
Vamos a vivir. Vamos a morir.
เสียงอะไรเสียงอะไรขวา ข้างหน้า
ขอบคุณชุดชั้นในตาลิงปิงเขียดของแท้ขาต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงาย ขอบคุณครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตาจูอ่อนใช้ได้ใช้ดีใช้หลายทีมะเร็งตามหา ขอบคุณน้ำปลาตากบหลบเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะกบหลบอยู่หลังเสา ขอบคุณพัดลมยี่ห้อฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหนังหัวกระจายบิ๊กอาหายเกลี้ยงกระเจิงตั้งแต่เบอร์หนึ่ง
Penculik pacar orang, penculik pacar orang.
คาตานะไฟอะเหรอ อ๋อ เต็มเซิร์ฟเลย
น้องมีแฟนแล้วบ่
ยังโสดโปดโปดอยู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอจีบน้องสิได้บ่
คือสิได้อยู่ค่ะ ขออย่างเดียวอย่ามาตั๋วน้องนะ
พี่ไม่ตั๋วดอก คนอย่างพี่ไม่เคยตั๋วคนทั่วทิพย์ทั่วแดน
ให้ได้อย่างที่พูดนะ
อีหลี
สัญญานะ
สัญญาสิถ้าพี่ขี้ตั๋วน้องให้พี่เป็นไปมาลำมาลอยเลย
ไอสัตว์เอ้ยไม่ได้หลับได้นอนเล่นก็ไก่ แถมกูยังเจอโปรอีกตากูดำยิ่งกว่าหมีแพนด้า ไอแม่ย้อยยอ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 ไอหิอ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 ิ
นี่คือความรู้สึกของกูเมื่อไม่ได้เล่นเกมนานแล้วกูอยากจะเข้าไปเล่น เอาเข้าไป กดเข้าไป โอ้ยบักพาข้าสันกูบุเรนก็ได้ข้าสนามคามึงเลย
เพื่อนๆครับ ผมทำกุญแจรถหาย ผมก็เลยกลับไปเอากุญแจสำรองที่บ้านมา ซึ่งมันก็เหลืออยู่พวงเดียวพวงสุดท้ายแล้วด้วย ผมก็กลัวว่ามันจะหายอีกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วคราวนี้ ก็เลยไปสอบถามผู้รู้มา เขาบอกให้ผมเอาไปปั๊ม แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับเพื่อนๆ